สวัสดีทุกคนนะคะ เรื่องนี้ต้องถึงบอย EP 2 มาแล้วนะคะ เจอกับพี่บอยใน The Entertainment นี่คือช่องทางที่เราจะเจอกันกับการอัปเดตข่าวบันเทิงที่ลึก และจริงที่สุดในวงการบันเทิงไทยนะคะ วันนี้พี่บอย มาเล่าเองมาบอกเอง ตื่นเช้ามาคลิปวิดีโอหนึ่งคลิปที่คุณผู้ชมกำลังเห็นอยู่นี้ เป็นคลิปวิดีโอความยาวประมาณ 20 วินาที แต่มันสร้างความฮือฮาให้กับแวดวงขาอ่อนนางงามไปทั่วโลก เพราะมันมี keyword สำคัญ 2 ตัว นั่นก็คือ Big Announcement ก็คือการประกาศครั้งยิ่งใหญ่กับอีกข้อความหนึ่งสุดท้ายท้ายสุดของคลิป นั่นก็คือ New Era มันคืออะไรคะ ยุคใหม่ New Era แปลว่ายุคใหม่ หลายคนจับจ้องวิเคราะห์กัน ประกอบกับสถานการณ์ธุรกิจของ JKN ของคุณแอนจักรพันธ์นะคะ ก็ดูอยู่ในช่วงหัวเลี้ยวหัวต่อไม่สู้ดีนัก เพราะฉะนั้นหลายๆคนก็เลยมองว่าการประกาศบอกว่าจะมีการประกาศครั้งใหญ่ วิเคราะห์กันไปหลายทางเลยคุณผู้ชมขา ทางหนึ่งบอกว่าคุณแอนจักรพงษ์คงขาย ลิขสิทธิ์หรือขายบริษัท Missuniverse ที่ตัวเองครอบครองมาได้ประมาณ 1 ปีเนี่ยให้กับนักธุรกิจใหญ่ ชาวเม็กซิโกเรียบร้อยแล้ว นั่นก็คือพันธมิตรที่เคยเป็นเพื่อนแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันค่อนข้างจะเยอะ นั่นก็คือคุณราเอล คุณราเอลเนี่ยก็เป็น ผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเป็นนักธุรกิจนะคะทำธุรกิจหลากหลายในเม็กซิโก แล้วก็เป็นคนรุ่นใหม่ที่สำคัญก็คือมีความสัมพันธ์ใกล้ชิด อันนี้ไม่ได้สืบจากคุณแอร์หรือไม่เคยถามนะ แต่ดูจากภาพถ่ายแล้วก็ การลักษณะการแต่งตัวหรือการออกงานด้วยกันรวมถึงภาพบางภาพที่ดูเหมือนจะไม่ต้องแต่งตัวเต็มของคุณแอนก็แปลว่าสายสัมพันธ์ของคุณแอนจักรพงษ์กับโรเอลของเม็กซิโกก็คงจะแนบแน่นกันระดับหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นหลายคนก็มองว่าข่าวที่ออกมาก็คงเป็นเรื่องของ การที่ Miss Universe ซึ่งอยู่ใน การดูแลในมือของคุณแอนจักรพงษ์เนี่ยกำลังจะถูกเปลี่ยนไปสู่มือของนักธุรกิจชาวเม็กซิโกหรือเปล่า นี่คือคำถามแล้วในคลิปที่บอกมาเนี่ยบอกว่าอีก2วัน ก็คือวันที่ 23 มกราคมนะ ก็อีก2วันในเวลาของประเทศเขาอะนะคะก็คงจะรู้ดำรู้แดงกันว่าสุดท้ายแล้วมันเกิดอะไรขึ้นแน่ๆ พี่บอยมองแบบนี้มองว่า นอกเหนือจากการปรับธุรกิจหรือว่าปรับโครงสร้างผู้ถือหุ้นของ Miss Universe จากไทย 100% ของคุณแอนจักรพงษ์ในนาม JKN เนี่ยไปสู่เม็กซิโกเนี่ยก็คงเป็นเรื่องของการปรับโครงสร้างการบริหารงานของ Miss Universe ด้วยเพราะต้องยอมรับว่า 1 ปีที่ผ่านมาเนี่ย ความเป็นองค์กร Conservative หรือเป็นองค์กรขนาดใหญ่ของ Miss Universe ซึ่งก็อยู่มานาน 70-80 ปีเนี่ยมันก็คงจะมีการเปลี่ยนแปลงค่อนข้างยากมันลือหนักเลยอะค่ะว่าพนักงานระดับ top แล้วก็ management ระดับกลางเนี่ย โดนซองไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แยกย้ายกันหมดแล้วนะคะไม่ใช่เฉพาะเบอร์หนึ่งอย่างคุณป้าพอลล่าเท่านั้นที่ขึ้นไปอำลา ซีนบนเวทีที่เอลซัลวาดอร์ในการประกวดครั้งล่าสุดซึ่งแน่นอนว่านี่แอนโทเนียไปประกวดปีนี้ปีที่แล้วเนี่ยครั้งล่าสุดเนี่ย พอลล่าดูเป็นดาวเด่นเนาะเด่นกว่าเจ้าของแอนจักรพงษ์อีก เขาลือกันนะคะอันนี้ก็ไม่อยากจะพูดแล้วก็ไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าเขาลือนะอย่าไปเชื่อพี่บอยมากเขาลือกันว่า ซีนบางซีนที่เกิดขึ้นใน Miss Universe เนี่ยเป็นซีนที่แอนยังไม่รู้ด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นมันก็เป็นการขบเหลี่ยม ไหวพริบกันพอสมควรในกองประกวด และที่ลือหนักก็คือ การประกวดที่เอลซัลวาดอร์เนี่ยจะเห็นความสัมพันธ์ของคุณแอนจักรพงษ์กับคุณโรเอลซึ่งเป็นนักธุรกิจนะคะชาวเม็กซิโก มากกว่า ไปแนบแน่นกับพอลล่าในขณะที่พอลล่าเนี่ยไปแนบแน่นกับท่านประธานาธิบดีของเอลซัลวาดอร์ซะด้วยซ้ำมันก็เห็นถึงสายสัมพันธ์อะไรบางอย่างแล้วก็เห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นในกองประกวดที่พี่บอยไม่อยากจะเมาส์อะเนาะเดี๋ยวจะหาว่าเอาเรื่องขี้ปากคนอื่นที่พูดต่อๆกันเนี่ยมาเล่าให้เป็นข่าวใหญ่แต่ว่าแน่นอนว่าความสัมพันธ์หรือว่าสายสัมพันธ์ในกองประกวด Miss Universe กับทีมบริหารเนี่ยมันไม่ปกติอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่มันเกิดขึ้นมันเป็นข่าวใหญ่แล้วว่า สุดท้ายแล้ว Miss Universe ซึ่งอยู่ ในมือของแอนจักรพงษ์แล้วบอกว่าเนี่ยคนไทยเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์เนี่ย มันจะอยู่อีกนานแค่ไหนมันก็ลือกันแหละว่าการย้ายถ่ายโอนไปเป็นการดูแลของนักธุรกิจชาวเม็กซิโกเนี่ยก็คงจะช่วยให้ ปัญหาเรื่องของเนี่ยนี่จดมานะเดี๋ยวพูดผิดปัญหาเรื่องการขาดสภาพคล่องทางธุรกิจของ JKN จนต้องยื่นสู่ การยื่นฟื้นฟูกิจการ เพื่อไม่ให้สู่แผนล้มละลายอะไรต่างๆอันนี้จดมานะกลัวพูดผิดเพราะเป็นนักข่าวบันเทิงอะเนาะไม่ใช่เป็นนักข่าวทางเศรษฐกิจเขา เกี่ยวไหมแอนจักรพงษ์จะไปขาย Miss Universe เพื่อจะเอาเงินมาทำตรงนี้ไหมและในขณะเดียวกันหลายๆคนก็มองว่า สุดท้ายแล้วการลงจากบัลลังก์ตั่งทองที่เป็นเบอร์หนึ่งใหญ่ ของ Miss Universe เนี่ยแอนจักรพงษ์จะลงยังไง นักวิเคราะห์นะคะหลายๆคนก็พูดกันในแวดวงนางงามเมืองไทยแล้วก็หลายๆคนที่เข้าไปอ่านเนี่ยก็มองแบบนี้ค่ะมองว่า เจ้าของธุรกิจใหม่ของ Miss Universe ก็คือคุณนักธุรกิจชาวเม็กซิโกเนี่ยก็คงจะ อารมณ์ประมาณว่า ให้คุณแอนจักรพงษ์เนี่ยเป็นที่ปรึกษาอยู่ พูดง่ายๆก็คือ ไม่ได้แบบว่าตัดขาดกันไปเลย เพื่อจะไว้หน้าคุณแอนคนสวยของเราสักนิดนึงอะนะคะ นี่คือภาพที่มันเกิดขึ้น แต่ที่แน่ๆ วันนี้แน่นอนแล้วเกือบจะ100%ว่า New Era ของ Miss Universe คืออะไร ก็คือมันแน่นอนว่ามันต้องเปลี่ยนแหละ เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณแอนจักรพงษ์พยายามจะพูดว่าการเอา Miss Universe มาเนี่ยมันมีโอกาสทางธุรกิจมากมาย ก่อนหน้านี้ก็มีการเปิดใช่ไหมสกินแคร์ไปเรียบร้อยแล้ว มีการเปิดตัวกระเป๋า มีการเปิดตัวน้ำดื่ม และอีกมากมายสำหรับ Miss Universe นั่นคือการต่อยอดธุรกิจจากเวทีนางงาม 100%ไปสู่ธุรกิจอื่น ๆ ที่เป็นธุรกิจที่เกี่ยวข้องและต่อยอดจากการใช้โลโก้หรือว่าแบรนด์ image คำว่า Miss Universe เนี่ยต่อยอดไปได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเรารอดูว่า New Era คืออะไร New Era ก็คือการเปิดธุรกิจใหม่ การปรับโครงสร้างบริหารงานของ Miss Universe หรือ New Era คือเปลี่ยนเจ้าของ เราต้องมารอดูนะคะ แต่ว่าแน่นอนว่าหลาย ๆ คนก็คงจะเดาออกแล้วว่าจะเปลี่ยนหรือไม่เปลี่ยน เพราะว่าวันนี้เนี่ย JKN ในเมืองไทยอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่ค่อยจะดีนะก็อยู่ในชะตากรรมที่หลาย ๆ คนก็จับจ้องนะ จากวันที่โอ้โหพีคขึ้นไปสุดขีด นะราคาต่อหน่วยหุ้นของ JKN ในวันที่ถือครอบครอง การเป็นเจ้าของ Miss Universe นี่มันพุ่งแรงมาก และวันนี้มันดาวดิ่งลงมามันคืออะไร หลายคนจับตามอง และแวดวงนางงาม รอลุ้น รอรุ้นแหละ ว่าสุดท้ายแล้ว Miss Universe ที่เคยภูมิใจว่าคนไทยเป็นเจ้าของ กำลังจะถูกส่งต่อไปให้เม็กซิโกจริงหรือเปล่า และถ้า Miss Universe ถูกส่งต่อไปให้เม็กซิโก จริงในวันที่ 23 มกราคมที่เขาจะแถลงข่าว มันอาจจะเป็นคำตอบเล็กๆไหมอะว่าทำไมแอนโทเนียได้มงรอง ไม่ได้มงหนึ่ง ยืนสองไม่ได้ยืนหนึ่ง เป็นนางรองไม่ได้เป็น คนเป็น Missuniverse เกี่ยวไหมอะกับธุรกิจของฝั่งลาตินเขาซึ่ง เชื่อมโยงกับ business ที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตหรือเปล่า อันนี้พี่บอยก็พูดวิเคราะห์เป็นแบบว่าตั้งข้อสังเกต อย่าเพิ่งเชื่อพี่บอยมาก แต่เขาก็บอกว่า เวทีประกวดนางงามเนี่ย กระแสในประเทศที่เป็นประเทศพัฒนาแล้ว หรือประเทศที่มีความมั่นคงทางเศรษฐกิจเนี่ย เขาจะไม่ค่อยสนใจเรื่องนางงาม ก็มีแต่ประเทศโลกที่ 3 หรือประเทศที่กำลังพัฒนาที่สนใจโดยเฉพาะธุรกิจความสวยความงามที่กำลัง ทำเงินเป็นกอบเป็นกำได้ เพราะฉะนั้นไม่แปลก ถ้าทางเม็กซิโกจะซื้อธุรกิจนี้ไปเพื่อจะไปต่อยอด แล้วก็ไม่แปลก ที่มง Missuniverse คนล่าสุดไม่ใช่แอนโทเนีย เรื่องนี้ต้องถึงบอย สั้นๆ กระชับกระชับเท่านี้ เจอกันที่ The Entertainment สำนักข่าวบันเทิงออนไลน์ ที่พี่บอยและทีมงานตั้งใจเสิร์ฟข่าวที่คุณอยากรู้และควรรู้ให้กับทุกคนที่สนใจข่าวบันเทิง สวัสดีค่ะ